ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรุ่นโชคอนันต์นะครับ รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าสุดๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นจัดสร้างในวาระกฐินนะครับ ของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับหลวงปู่ศิลาครับ องค์นี้นะครับเบอร์สิบนี่เบอร์สิบจะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ อ่าผมแกะมาแล้ว ราคาสำหรับรูปหล่อนะครับ รูปหล่อนี่จะเป็นเนื้อแร่เงินกายสิทธิ์นะครับ เกือบทุกองค์นะครับ เท่าที่ทราบ อ่าแล้วก็ที่เห็นนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นมวลสารพิเศษนะครับ มีน้อยมากๆนะครับ อ่ะ ให้ชมกัน รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นแปดเหลี่ยมนะครับแปดทิศนะครับ ซึ่งปลุกเสกทั้งแปดทิศอ่าใช้คำว่าแปดทิศก็ได้ นะครับ บางส่วนผมแกะแล้วนะครับ บางส่วนผมยังไม่แกะ อ่าให้ชมให้ชมก่อน <coughs> ซึ่งรายการนี้นะครับที่เห็นนะครับก็จะเป็นลุ้น นะครับเหรียญที่หลวงปู่ศิลาใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาเห็นไหมครับ ถามว่ารุ่นนี้นะครับมีปลุกเสกอะไรยังไงบ้างครับ ต้องบอกเลยว่านี่ ดูกันอย่างนี้ เดี๋ยวผมใส่เป็นจุดๆให้ชม เนื่องจากเหรียญนี้นะครับ มีแปดทิศนะครับ มีแปดทิศ อ่าผมวางให้ชม มีแปดทิศนะครับ เริ่มจาก ด้านบนนะครับ ด้านบนนี่คือทิศอุดรนะครับ อันนี้คือปลุกเสกที่วัดธาตุวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ มุมนี้นะครับเขาเรียกว่า Isan นะครับ ปลุกเสกนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหิน ด้านนี้นะครับเขาเรียกว่าบูรพานะครับ บูรพาปลุกเสกที่วัดโสธร นะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหาร นะครับ อันนี้คือบูรพา ส่วนทิศนี้นะครับก็จะเป็นอาคเนย์นะครับ อาคเนย์ปลุกเสกวัดป่าหวาย ส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ทักษิณนะครับ ปลุกเสกนะวัดพระธาตุ วัดพระมหาธาตุวรวะวรมหาวิหารนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับ มุมนี้เขาเรียกว่า <coughs> หอระดีนะครับ ปลุกเสกวัดเขาบันไดอิฐ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็เรียกว่าทิศประทิมนะครับ ปลุกเสกวัดชัยชุมพลชนะสงคราม และก็ด้านนี้นะครับ เขาเรียกว่าพายัพนะครับ ปลุกเสกวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ ก็ไม่ธรรมดาครับ แปดทิศ นะครับ ปลุกเสกแปดทิศมวลสารแปดที่นะครับ จากแปดทิศไม่ธรรมดานะครับ รายการนี้นะครับ ผมก็มีอยู่ทุกเนื้อนะครับ บางส่วนผมแกะไปแล้วนะครับ อ่ะผมให้มาดูอันแรกที่ผมมีก่อน เริ่มจากกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ นี่ส่วนองค์รูปหล่อนะครับ รูปหล่อก็จะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์เงินทุกองค์นะครับ มีเลขโค้ดด้านล่างนะครับ ทุกองค์ มาดูเหรียญนี้ก่อน อ่านะครับ พิมพ์นี้นะครับ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองคำเดี๋ยวผมดูรายการ รายการที่สองนะครับ สวยงามมาก ส่วนรายการลุ้นเนี่ยเขาจะลุ้นอะไรบ้างครับก็ลุ้นลุ้นนะครับ แบบหน้ากากทองคำคือลุ้นใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นนะครับ ลุ้นใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นอ่ะมาชมกัน อันนี้ก็ติดติดกาวมาอย่างนี้นะครับ สวยงามครับ มีภาษาจีนด้วย ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับสำหรับเหรียญที่อยู่ในมือผมนะครับ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองคำเลขอะไรครับ เดี๋ยวส่องให้ดู เลขห้าหนึ่งสามนะครับนะครับ เลขอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วผมเนี่ยครับห้าหนึ่งสามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก โค้ดนะครับ โค้ดอยู่ด้านนี้เห็นไหมครับ มีโค้ดภาษาจีนนะครับ กับคำว่ารวยนะครับ ก็คือมีโค้ดภาษาจีนนะครับ ด้านซ้ายนะครับ มีโค้ดคำว่ารวยนะครับ แล้วก็มีโค้ดตัวเลขกำกับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมครับ โค้ดรวย ภาษาจีนโค้ดรวยแล้วก็โค้ดตัวเลขสำหรับรูปหล่อนะครับ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ สวยงามมากนะครับครับมีเลขกำกับนะครับ อันนี้มีตัวชอช้าง แล้วก็มีเลขกำกับครับสี่ห้าสี่สองสามสามนะครับ มาเป็นชุดนะครับ ก็คือปกติปกติเราบูชาพระเราจะได้แต่เหรียญ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าบูชาเหรียญนะครับ ได้รูปหล่อด้วยนะครับ จะเป็นชุดในกล่องอย่างนี้ แล้วก็รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ ลงยาเขียวหรือพูดง่ายๆภาษาบ้านเราคือเนื้อเงินนั่นแหละเนื้อเงินลงยาเขียวหน้ากากทองคำ นะครับ มากับพร้อมรูปหล่อเนื้อแร่กายสิทธิ์เงิน อ่านะครับสำหรับเนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ หน้ากากทองคำ องค์ที่สองนี้ครับ ได้พิมพ์ไม่ใส่แว่นมานะครับ ได้พิมพ์ไม่ใส่แว่น ด้านนี้นะครับ โค้ดจะต่างกันกับองค์แรกตรงคำว่ารวยเนี่ย จะอยู่ด้านบนซ้ายนะครับ ภาษาจีนจะอยู่ด้านบนขวา ตัวเลขนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงมุมด้านนี้ นะครับสำหรับ ลงยาเขียวหน้าหน้ากากทองคำนะครับ โค้ดจะต่างกันไป ทีนี้ลงยาน้ำเงินนะครับ หน้ากากทองคำ อ่าผมก็ได้พิมพ์ที่ไม่ใส่แว่นมานะครับ โค้ดรวยนะครับ อยู่ด้าน บนซ้ายนะครับ อยู่ด้านบนซ้าย โค้ดภาษาจีนนะครับ อยู่ด้านบนขวา ตัวเลข ตัวเลขอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย เห็นไหมครับ ตัวเลขอยู่นี่ ต่างจากลงยาเขียวนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ ตัวเลขอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่าไม่ใช่อ่าใช่ถูก ลงยาน้ำเงินเลขอยู่ฝั่งซ้าย ลงยาเขียวเลขอยู่ฝั่งขวา เนี่ยผมมาเทียบสองเหรียญให้ดูครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขอยู่คนละฝั่งนะครับ คนละฝั่ง อ่าส่วนตรงนี้นะครับ องค์นี้นี่ เขาว่ารุ่นมวลสาร นะครับ รายการที่สิบเนื้อแรกกายสิทธิ์เงินเนี่ย รุ่นมวลสารแล้วครับรุ่นใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นเห็นไหมครับแล้วมีสีผึ้งนะครับสุดจัดนะครับมีสีผึ้งนะครับมหาเสน่ห์ลงทับนะครับมวลสารนี่สุดๆบางองค์นะครับได้ยินว่าล้นเบ้าเลยสมควรนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นแบบผิวกระจกนะครับ มีโค้ดรวย นะครับ โค้ดรวยเนี่ยอยู่ตรงขวามือเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับอยู่ซ้าย เดี๋ยวผมส่องก่อนมีโค้ดภาษาจีนด้วยไหม ด้านหน้านะครับไม่มีโค้ดภาษาจีน ด้านหลัง ครับมีโค้ดรวย มีตัวเลขกำกับ อ่าเนื้อเงินนะครับ เนื้อแรกกายสิทธิ์เงินนะครับไม่มีโค้ดภาษาจีนนะครับก็จะมีตัวเลขโค้ดรวยกับตัวเลขกำกับนะครับ อันนี้จะพิมพ์ใส่แว่น อ่ะทีนี้ ส่วนอีกสามองค์นะครับ องค์นี้ เดี๋ยวผมจะแกะอยู่ จะแกะอยู่ แกะเลยแล้วกัน ดีไหมอ่ะเดี๋ยวผมแกะรายการนี้ก่อนดีกว่า รายการที่สี่นี่นี่เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ ลงยาน้ำเงินหน้ากากทองคำโอแกะไปแล้ว เนื้อเงิน อันนี้เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ หน้ากากทองคำหรือเรียกภาษาบ้านเราคือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ มีราคาทุกองค์ครับ มีราคาทุกองค์ ราคาแรงไม่แรงนะครับ ผมบอกเลยว่าขึ้นอยู่แต่ละแต่ละเกจิราคาไม่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูว่านะครับ อันนี้เนี่ยรูปหล่อมีเถียบมาทุกองค์นะครับ มีคำว่าชอนะครับ เลขเลขนะครับหนึ่งสองหกสี่นะครับ ชอนี่คืออะไร เดี๋ยวจะแจ้งอ่านะครับนี่ครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำผมได้พิมพ์ไม่ใส่แว่นนะครับ สวยงามผิวกระจกด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ มีโค้ดภาษาจีนนะครับอ่ะหน้ากากทองคำมีโค้ดภาษาจีนนะครับ แสดงว่ารุ่นที่มีโค้ดภาษาจีนนะครับ จะเป็นรุ่นที่มีหน้ากากทองคำเนี่ยครับโค้ดภาษาจีน มีตัวเลขกำกับนะครับ อันนี้เลขหกแปดแปดนะครับ แล้วก็มีโค้ดรวยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอ่าเลขหกแปดแปดจริงๆนะครับ ลักษณะการตอกโค้ดนะครับ เป็นการตอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดเลเซอร์นะครับ รุ่นนี้บอกไว้ก่อน สวยงามนะครับอ่ะเสร็จรายการต่อไป เนื้อนวะโบราณพลายทองหน้ากากทองคำมาดูกันนะครับ ใครบูชาพระกับผมนะครับ ผมบอกเลยผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับอ่านะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อันนี้องค์นี้ก็น่าจะกาวที่ติดหลุด โอ้ อันนี้เนื้ออะไรเนาะนี่สวยจังเลยครับ หรือจะเป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับอาดูก่อน เดี๋ยวดูรูปหล่อก่อนนะครับ สวย มีชอนะครับ เลขโค้ดต้องส่องสองสามเก้านะครับ สวยนะครับน่าจะเป็นรูปหล่อเนื้อนวะหรือเปล่าส่วนรายการที่เป็นเนื้อเงินก็จะเป็นรูปหล่อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ สวยครับ อ่ะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นออกนวะพลายทองนะครับ นวะพลายทองหน้ากากทองคำ สวยนะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นแบบนวะแบบผิวกระจกเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นพลายทองเห็นไหมฮะ พลายทอง สวย ส่องก่อน อันนี้เลขโค้ดนะครับสามสิบสองนะครับ มีโค้ดภาษาจีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวปัดปัดดูกัน อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ครับมีโค้ดภาษาจีนนะครับ ด้านนี้นะครับมีโค้ดภาษาจีน มีโค้ดรวยนะครับด้านขวา มีเลขนะครับตรงด้านขวานะครับ สวยงามมากครับนวะพลายทอง นะครับหน้ากากทองคำอ่าของผมรุ่นได้พิมพ์ไม่ใส่แว่นนะครับ สวยครับ อันนี้มีนะครับยังไม่แกะซีนเอาไว้นี่แหละ อันไหนยังไม่แกะก็เอาไว้นี่แหละครับ ส่วนอันไหนแกะก็แกะเนาะ อืม อ่าอันนี้นะครับ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับลงยาแดงลายเซ็นทองคำลุ้นจีวรทองคำอีกว้าไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับทั้งหมดนี่แหละครับ นะครับจะได้ถือว่าเป็นการ ตรวจเช็คด้วยนะครับเพราะว่าทางผู้สร้างเขาบอกถ้าหน้ากาก ยุบหรืออะไรก็ส่งเคลมได้นะครับก็ว่ากันไป ว้า นะครับนี่นะครับลายเซ็นทองคำครับ เขาว่าลุ้นอะไรนะ ลุ้นจีวรทองคำ ไม่ได้นะครับ ก็ได้ลายเซ็นทองคำนี่ครับก็สวยนะครับได้พิมพ์ไม่ใส่แว่นนะครับ ได้พิมพ์ไม่ใส่แว่นสวยงามครับ ด้านหลัง ก็จะมีโค้ดภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวผมส่องกัน มีเลขนะครับ มีโค้ดภาษาจีน ก็แสดงว่าอะไรที่มีทองคำมาเกี่ยวข้องนะครับ แบบลายเซ็นทองคำเนี่ย อ่ะนะครับ ซูมนิดนึง เห็นไหมครับ ก็จะมีโค้ดภาษาจีนนะครับ อยู่ด้านขวา โค้ดรวยนะครับ อยู่ด้านซ้าย ตัวเลขกำกับนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ หันมาให้ดู แบบเลขนี้นะครับ ก็สามเจ็ดหกนะครับ สวยงามมาก เห็นไหมครับ เงินลงยาแดงครับ ลายเซ็นทองคำนะครับ ส่วนรูปหล่อก็จะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ เงินนะครับ ชอสองศูนย์ศูนย์สี่นะครับ สวยงามครับ อ่ะ รายการต่อไป อันนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับ ลงยาเขียว ลายเซ็นทองคำ ลุ้นจีวรทองคำ มาลุ้นด้วยกัน นี่นะครับ อ๋อ นี่โชคดีนะครับ อันนี้ผมลุ้นได้นะครับ จีวรทองคำนะครับ ก็คือเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ เงินนะครับ ลงยาเขียวนะครับ ผมลุ้นได้จีวรทองคำนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อองค์เมื่อกี้นี่ให้ดูกับองค์เมื่อกี้ก่อน องค์เมื่อกี้นะครับ ลายเซ็นทองคำนะครับ อ่า แต่องค์นี้นะครับ ลงยาเขียวผมลุ้นได้จีวรทองคำพิมพ์ไม่ใส่แว่น เลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดดู ก็จะมีเลขนะครับ มีโค้ดภาษาจีน มีโค้ดภาษาจีนนะครับ นี่ครับ ตรงกลางขวานะครับ โค้ดรวยด้านซ้าย มีเลขกำกับนะครับ เดี๋ยวผมส่องก่อน เลขนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด มีราคาทุกองค์ครับ นี่องค์นี้ก็เนื้อชอนะครับ หนึ่งแปดสามเจ็ด ครับ เนื้อแรกกายสิทธิ์เงิน สวยงามครับ ถ้าขัดเป็นเงินแบบวับๆนี่ ยิ่งสุดยอดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ทราบว่าทางผู้สร้างก็ถวายนะครับ บุญกฐิน ยี่สิบ ล้านนะครับ ไม่ธรรมดา อ่ะองค์นี้ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินนะครับลงยาน้ำเงินลุ้น ลายเซ็นทองคำลุ้นจีวรทองคำ แสดงว่า อ่า ลุ้นลายเซ็นทองคำคืออาจจะไม่ได้ลายเซ็นทองคำก็ได้หรืออาจจะได้ หรืออาจจะไม่ได้ลายเซ็นทองคำก็ได้ว่าอย่างนี้ นะครับ อ๋อ ลงยานะครับลายเซ็นทองคำอยู่แล้วลุ้นจีวรทองคำอ่ามีทั้งพิมพ์ใส่แว่นและไม่ใส่แว่น อ่ะมาลุ้นกันว่าผมจะได้จีวรทองคำหรือเปล่าได้เลขอะไรองค์นี้ อ่ะนะครับ อันนี้ ใส่พิมพ์ใส่แว่นนะครับ ลุ้นได้พิมพ์ใส่แว่น ลุ้นลายเซ็นทองคำนะครับ ด้านหลังอ่าเดี๋ยวผมซูมก่อน อ่ามีโค้ดนะครับโค้ดรวย อยู่ด้าน นี้นะครับซ้าย ตัวเลขอยู่ด้านขวา ครับ อีกอันหนึ่งโค้ดภาษาจีนอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน อ๋อโค้ดภาษาจีนอยู่นี่ครับ นี่ครับ โค้ดภาษาจีนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของ เนื้อเงินนะครับลงยาน้ำเงินลายเซ็นทองคำ เลข ห้าเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็นี่ครับ รูปหล่อครับเนื้อแร่กายสิทธิ์เงิน เลขสี่หนึ่งสองเก้านะครับชอช้าง สวยงามครับ องค์นี้นะครับเป็นชุดกรรมการนะครับชุดรายการกรรมการนะครับรายการที่สิบหก นะครับสร้างเยอะไหมไม่เยอะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าชุด นะครับ อ่ะมาดูกับผมไหม นะครับผมจะแกะอีกชุดนี้ชุดสุดท้าย ส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นซีนเดิมผมก็จะเปิดแบบซีนเดิมไปแหละ นะครับอ่ะ มาดูชุดกรรมการ เดี๋ยวถ้าซีนเดิมผมยังไม่มีใครบูชานะครับเดี๋ยวผมจะสะดวกผมจะเอามาแกะแล้วก็มาถ่ายลง YouTube อ่ะนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะมีอะไรบ้าง นะครับชุดนี้จะมีอะไรบ้าง ชุดกรรมการ นะครับ ชุดที่สิบหกก็จะมีเนื้อแร่กายสิทธิ์เงินลงยาแดงหน้าหลังนะครับหน้ากากทองคำหน้าหลัง พิมพ์ใส่แว่นน่ะสองร้อยองค์ไม่ใส่แว่นน่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ล็อกเก็ตฉากทองหลังอุดผงตะกรุดทองคำคู่พิมพ์ใส่แว่นนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อแร่กายสิทธิ์เงินหน้ากาก นาคนะครับ หลังนาค พิมพ์ใส่แว่นนะครับสองร้อยองค์พิมพ์ไม่ใส่แว่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ นี่นี่อะไรเอ่ยตะกรุดเงินด้วยหรือเปล่า นะครับอันนี้มีแถมนะครับ มีแถมตะกรุดเงินให้ผมหนึ่งดอก อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ โอ้ล็อกเก็ต มีล็อกเก็ตแต่ไม่ได้ใส่ถุงซีลอ๋อ น่าจะหลุดออกจากถุงซีลเนี่ยนะครับอ่ะไหนๆก็ดูนี่ก่อน rare item ครับล็อกเก็ตของหายากสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับในรุ่น ที่สร้างทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน องค์ ของหายากครับเก็บ ไม่เก็บก็แพง อ่า เป็นตะกรุดทองคำคู่นะครับเลข หนึ่งเก้าเก้านะครับป๊าดดีด้วย อันนี้ตะกรุดทองคำคู่นะครับ อุดผงตะกรุดทองคำคู่นะครับ พิมพ์ใส่แว่น นะครับเลขร้อยเก้าเก้าเลขนี้ก็สุดยอดแล้วครับ สุดยอดนะครับสวยครับ แต่ถ้าได้เลขในดวงใจผมยิ่งกรี๊ดใจนะครับ อันนี้เก็บก่อน ของสร้างน้อยครับเดี๋ยวสะดวกจะเอาเป็นเลี่ยม สำหรับองค์นี้นะครับเนื้อเงิน ลงยาแดงหน้ากากทองคำหน้าหลัง นี่ นะครับ ผมขอส่องก่อนแล้วกัน ด้านหน้า นะครับ มีหน้ากากทองคำพิมพ์ใส่แว่นนะครับพิมพ์ใส่แว่น หน้ากากก็สวยงามนะครับไม่มีชำรุด ด้านหลังหน้ากากทองคำครับสวยงามนะครับพิมพ์ใส่แว่น ครับมีโค้ด หาโค้ดอยู่นะครับ โค้ดรวยนะครับอยู่ด้านบนซ้ายโค้ดภาษาจีนอยู่ด้านบนขวานะครับ มีคำว่ากก นะครับว้า ไม่ธรรมดาครับ นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู เลขนี้สวยครับ องค์นี้นะครับ จะมีโค้ด อยู่ตรงนี้ครับ โค้ดรวยนะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดู จะมีโค้ดรวยนะครับอยู่ใต้ลงยานะครับด้านบนซ้ายโค้ดภาษาจีนนะครับอยู่ใต้ด้านบนลงยานะครับด้านบนขวา มีคำว่า กกนะครับอยู่ตรงนี้ครับ และมีเลขกำกับนะครับตรงนี้ หนึ่งเก้าเก้านะครับสงสัยชุดนี้ผมต้องเอาไปเลี่ยมใช้แล้วเนี่ย หนึ่งเก้าเก้าเลขสวยนะครับหรือใครจะมีเลข เลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับผมมีเก้าสองตัวสวยครับ ชุดนี้สงสัยต้องเอาไปเลี่ยมแล้วครับ สวยงามมากนะครับ แล้วอ่ะมาดูมาดูรูปหล่อรูปหล่อเลขอะไรเลขเดียวกับชุดหรือเปล่า ไม่นะครับ รูปหล่อชอช้างสี่เจ็ดหนึ่งแปดนะครับอ่ะมาดูเนื้อเงิน นะครับ เนื้อเงินหน้ากากนาคนะครับพิมพ์ใส่แว่น สองร้อยนะครับพิมพ์ไม่ใส่แว่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะดูด้านหน้า ผมได้พิมพ์ใส่แว่นนะครับ หน้ากากนาค สวยงามมาก ด้านหลังนะครับ มีโค้ดนะครับรวยนะครับมีภาษาจีน มีกกแล้วก็มีเลขหนึ่งเก้าเก้าครับตำแหน่งต่อโค้ดเดียวกับที่ลงยาแดงนะครับ สวยงามมาก นะครับอันนี้จะเป็นชุดกรรมการ ชุดกรรมการนะครับก็จะรับพระสามเหรียญ รับพระสามเหลี่ยม แต่ชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้ก่อน เลขสวยด้วยครับหนึ่งเก้าเก้า อ่ะสำหรับรุ่นโชคอนันต์นะครับ ทีมงาน หวานเจี๊ยบนะครับ อ่าทีมงานคุณแผนหวานเจี๊ยบนะครับก็ถวายปัจจัยนะครับถวายงานยี่สิบห้าล้านบาทแล้วก็ถวายยอดกฐินยี่สิบล้านบาทนะครับถือว่าเป็น รุ่นที่ไม่ธรรมดาจริง นะครับ อันนี้นะครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับแล้วยังว่าขอบทองด้วยหรือเปล่า ไม่นะครับไม่ หลายคนนะครับสงสัยภาษาจีนตรงนี้อ่านว่าอะไร ภาษาจีนตรงนี้ อ่ะผมเฉลยมาให้นะครับรุ่นโชคอนันต์นะครับภาษาจีน นะครับตรงด้านหน้านะครับ จะอ่านว่า ซินซินเซี่ยงหยงนะครับ อ่า พูดไงว่าเป็นการ อ่าเป็นรุ่นที่มีโชคนะครับอนันต์คือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับถ้าแปลเป็นไทยคือรุ่นที่มีโชคลาภมากมายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับสำหรับรุ่นนี้ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากบูชานะครับกับผมก็ทักมาได้นะครับสำหรับรุ่นโชคอนันต์นะครับสนใจเนื้อไหนอะไรนะครับก็แคปหน้าจอใน YouTube นะครับทักได้ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเนื้อเงินนะครับของผมจะมีแต่เนื้อบนๆนะครับ มีตั้งแต่เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยานะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยา ลายเซ็นทองคำนะครับแล้วก็นวะแล้วก็เนื้อเงินนะครับ สำหรับเนื้อเงินแรกกายสิทธิ์นะครับก็ มีทั้งแกะและไม่แกะนะครับแต่ตอนนี้ผมแกะแล้วส่วนที่ไม่แกะก็ค่อยไวอีกทีหนึ่งนะครับว่างอาจจะมาแกะ เพราะยังมีอีกหลายรุ่นนะครับที่ผมยังไม่แกะซีนนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปโชว์เหมือนกัน ครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ให้ดูก่อน สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับ ผมโดยตลอดนะครับท่านใดสนใจบูชาวัตถุมงคล ของหลวงปู่ศิลานะครับรุ่นโชคอนันต์นะครับชินชินเซี่ยงหยงนะครับเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู นะครับก็เป็น เหรียญนะครับพิมพ์ที่สี่ในวาระที่ระลึกกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสนใจเนื้อไหนก็ทักหา ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูมหาสมบัติให้มีทรัพย์มากมายเพื่อจะได้นำไปทางทานบารมีตลอดกาลนานเถิดแล้วพบกับผมได้ไปในคลิปต่อไปสวัสดีครับ